สิ่งที่พอบล็อกเชนมันมาเนี่ยครับไม่ได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า digital scarcity นะครับซึ่งสิ่งที่ digital scarcity มันมาเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอัปโหลดมูลค่าทุกชนิดเข้าไปในโลกออนไลน์ได้แล้ว แปลว่าตลาดหลักทรัพย์ในอนาคตเนี่ยเราสามารถที่จะอัปโหลดมูลค่าหลาย ๆ แบบ และสามารถซื้อขายกันในรูปแบบเดียวกับหุ้น คือ fractional ownership ทุกคนมาเป็นเจ้าของร่วมกันเนี่ยครับได้แล้ว แต่เราไม่จำเป็นต้องยึดติดกับแค่หุ้นนะครับตัวเดียว ในอนาคตเนี่ยเราสามารถเอาคอนเซปต์ที่ทุกคนมาเป็นเจ้าของร่วมกันและรับเงินปันผลได้เนี่ย apply คอนเซปต์นี้ไปกับทรัพย์สินชนิดใหม่ๆได้ เช่น ที่ดิน เช่นคอนโดนะครับ เช่นเพชรทอง หรือแม้แต่กระทั่งทรัพย์สินที่จับต้องไม่ได้คือ intellectual property นะครับที่เป็น intangible asset นะครับหรือ celebrity reputation ชื่อเสียงดาราหรือแบรนด์ คนก็สามารถซื้อขายกันได้แล้ว ซึ่งในอนาคตเนี่ยตลาดหลักทรัพย์ สองจุดศูนย์ เนี่ยคือ Digital Asset Exchange เนี่ยจะซื้อขายได้ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลยนะครับเราสามารถที่จะ tokenize ใบหุ้นได้เหมือนกัน เอส เอ็ม อี Startup สามารถ go public ได้นะครับที่ดินก็ go public ได้คอนโดก็ go public ได้ แล้วคนสามารถซื้อขายรายวันได้เลย แต่แทนที่จะซื้อขายใบหุ้นเนี่ยเราซื้อขายเป็นเหรียญโทเค็นดิจิตอลแทน ซึ่งกฎหมายตอนนี้เนี่ยก็ออกมายอมรับถูกต้องตามกฎหมายหมดทุกอย่างแล้วนะครับกลตมีออกกฎหมายทั้งฝั่งของ primary market นะครับสำหรับคนที่สร้างเหรียญเพื่อที่จะ represent ทรัพย์สินชนิดใหม่ เรียกว่า ไอ ซี โอ Portal License ออกมาเรียบร้อยแล้ว ฝั่งของตลาดรองก็มี Digital Asset Exchange License ออกมาแล้ว ในการรองรับให้คนเนี่ยสามารถซื้อขายทรัพย์สินดิจิทัลได้รายวัน เพราะฉะนั้นในอนาคตตลาดหลักทรัพย์จะมี สินทรัพย์เยอะมากเลยนะครับ แล้วหุ้นจะเป็นแค่ subset ของ Digital Asset ทั้งหมด เราเรียกจะเรียกทั้งหมดว่า Digital Asset แล้ว ซึ่งหุ้นจะเป็นแค่ขาเดียวเท่านั้นเอง แต่เราสามารถซื้อขายได้ตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบเลย ใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าวงการนี้จะ take off นะครับหรือหรือบูมผมมองว่าอีกไม่นานนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าดูจากทั่วโลกเนี่ยตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกาของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเริ่มมี Digital Asset Exchange หรือตลาดหลักทรัพย์แบบใหม่เนี่ยออกมาทุกๆประเทศแล้ว อย่างเมืองไทยเราก็มี Bitkub นะครับที่มีออกมาอยู่ประมาณในวงการนี้มา ห้าหก ปีแล้วนะครับแล้วกฎหมายตอนนี้ก็เริ่มเคลียร์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีอย่างสโลเวเนียก็ออกกฎหมายออกกฎหมาย tokenization บ้านเราก็มีกฎหมาย ไอ ซี โอ เอส ที โอ นะครับ ไอ ซี โอ Portal หรือ Exchange License ออกมาควบคุมหมดแล้ว พอทางด้านสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคหลักคือทางด้านกฎหมายเนี่ยหรือ regulator เริ่มมีความเข้าใจที่มากพอเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเป็นอุปสรรคหลักที่เริ่มละลายหายไปแล้ว แปลว่าตอนนี้ก็เหลือแค่ตลาดที่จะต้องเริ่มปรับตัว หรือความรู้ความเข้าใจให้กับนักลงทุนรายย่อยเนี่ยเข้ามามีทางเลือกใหม่ในการซื้อขายทรัพย์สินหรือการลงทุนแบบใหม่ เพราะฉะนั้นผมมองว่า ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ยากเนี่ยมันเสร็จไปแล้ว ตอนนี้เหลือสิ่งที่ไม่ยากมากในการ educate หรือให้ความรู้นักลงทุนเพื่อที่จะเข้ามาในวงการนี้ ผมมองว่าไม่น่าจะถึง ห้า ปีวงการนี้จะน่าจะโตอย่างรวดเร็วมาก เพราะว่ามันมีประโยชน์มันเห็นประโยชน์ได้ชัดว่าทุกวันนี้เราอยากซื้อทรัพย์สินชนิดอื่นที่ไม่ใช่ไม่ใช่หุ้นเนี่ยมันซื้อขายยากมากเลยนอกตลาด ต้องมีกระดาษมี paperwork มีคนกลางเต็มไปหมดเลย ทำไมเราไม่ซื้อทรัพย์สินอย่างอื่นที่ไม่ใช่หุ้นเนี่ยในในรูปแบบเดียวกับหุ้น ที่สามารถซื้อขายได้ง่ายๆ ทีบวกศูนย์วินาทีต่อวันทุกวันได้นะครับ